วิดีโอขยับเลย นี่เราจะพามากินกาแฟ ร้านเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว นี่อันนี้จะเรากำลังจะเข้าไปในร้านกาแฟ นี่คาเฟ่ คาเฟ่ นะคะเขาก็จะมีจุดคัดกรองด้วยนะ ช่วงโควิดเขาก็จะมีจุดคัดคัดกรองโควิด สิบเก้า ไปะมาข้างในกินกาแฟกันค่ะ บรรยากาศเขาก็จะสวย มีห้องน้ำด้วยนะชายหญิง อันนี้จะเป็นห้องน้ำชายหญิง ห้องน้ำชายหญิง สวย นี่บรรยากาศทางเดินของเขา สวยมาก ดอกลีลาวดี ลีลาวดี นี่ก็ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรดอกหญ้ามั้ย ดอกหญ้านะ เนี่ยอันนี้ก่อนเราจะเข้าคาเฟ่เราก็นั่งชิวๆ นั่งชิวๆ บรรยากาศ พระอาทิตย์ นะ อันนี้ก็รอบๆ รอบๆอันนี้จะเป็นสวน สวนผัก มีกะเพรา มะเขือ มีตั้งหลายอย่าง นี่ถ้ามาหน้า เนี่ยถ้ามาหน้าดอกอะไรนะ ปอเทืองอ่ะมันก็จะเป็นเนี่ยสีม่วงๆอ่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่มี นี่ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็น น้ำทะเล น้ำทะเลเชื่อมกับไอ้เนี่ยบางปู เนี่ย นี่ก็จะมี คำคมของเขา อันนี้ถึงแล้วค่ะร้าน เข้ามาอีกนิดค่ะ นี่บรรยากาศ เอ้เมื่อกี้นี้ สั่งบานาน่าเปล่านะไม่เอาสั่งบานาน่าไปกินกัน ก็คือ ก็ร้านเขา บรรยากาศภายในร้าน ใช้โครงการด้วยนะคะ เขาจะตกแต่งร้านเขาได้สวยงามมากเลยเป็นขวด ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ เขาเรียกกระบองนะกระบองเพชรนะ
กระบองเพชร
บรรยากาศชิลๆก็นั่งเล่น ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้าน กลับแล้ว นี่ห้องน้ำห้องน้ำ กาแฟหลักสิบวิวหลักล้านใช่ไหมนาง
จ้ะ
นะ บรรยากาศดีมากถ้ามาเสาร์อาทิตย์น่ะ จะไม่มีที่นั่งเลย